คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
มาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับทุกคนสำหรับค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็นโปรแกรมแข่งขันในฟุตบอลลีกปกติกลับมาแล้วนะฮะหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงสัปดาห์ของโปรแกรมทีมชาติ สัปดาห์นี้เป็นฟุตบอลลีกปกติกลับมานะครับอ่ะถ้าตามโปรแกรมที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีเกมเจลีกญี่ปุ่นน่าสนใจตอน ห้าโมงด้วยนะครับ เอฟ มารินอสเจอกับคอนซาโดเลซัปโปโลก็จะเป็นการเจอกันของธีราทรบุญมาทันกับชนาธิปสงกระสินด้วยเลทเปิดมานี่ให้มารินอสเหนือกว่าอยู่ครึ่งควบลูกด้วยนะฮะก็เล่นในบ้านแต่มารินอสมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับหมายถึงว่าเกมนี้ต้องชนะนะฮะเพื่อจะต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์ด้วยแล้วก็ยังมีพวกเคลีกเกาหลีใต้นะแต่ว่าน่าจะเป็นเคลีกสองเนี่ยฮะแล้วก็โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกเนี่ยจะมาตอน หกโมงครึ่งนะวัตฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนี่บุกไปเหนือกว่าอยู่หนึ่งลูกครึ่งเลยนะน่าสนใจครับต้องยิงสองเม็ดเลยนะครับถึงจะได้เฮเนี่ยแล้วก็ช่วงสามทุ่มมีอีกหลายคู่ครับแอสตันวิลล่าเจอกับวูฟแมนซิตี้เจอกับเบอร์ลี่เลสเตอร์เจอแมนยูไนเต็ดอุ้ยน่าดูนะครับคู่นี้ตอนสามทุ่มแล้วก็ยังมีนอริชเจอกับไบรตันด้วยนะแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเจอกับลีดส่วนคู่ดึกเนี่ยก็จะเป็น เบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีนะตอนห้าทุ่มครึ่ง ส่วนกันโชเซราอิตาลีนะครับคืนนี้มีสามคู่ ทีมใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีอ่าบิ๊กแมตช์หน่อยก็น่าจะเป็นลาซิโอกับอินเตอร์มิลานนะครับตอนห้าทุ่ม นะอินเตอร์บุกมาเหนือกว่าอยู่นิดหน่อยนะฮะต่อเสมอควบครึ่งนะฮะแล้วก็เอซีมิลานนะครับช่วงตีหนึ่งสี่สิบห้าเล่นในบ้านนะครับเจอกับเฮลัสเวโรนานะต่อหนึ่งลูกเออแล้วก็มีอันนี้เป็นลาลิก้าของสเปนนะครับมีสองคู่นะฮะ ซึ่งคืนนี้ไม่มีทีมใหญ่นะก็จะมีแค่เลบาเต้กับเกตาเฟ่แล้วก็เซอร์เซดาเจอกับมาโยกา นะครับส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ย อ่าไลซิกก็มีโปรแกรมนะสองทุ่มครึ่ง แล้วก็ดอร์ทมุนด์นะคืนนี้มีโปรแกรมในบ้านเจอกับไมล์ แล้วก็มึนเช่นกลัดบักเจอสตุตการ์ดตอนห้าทุ่มครึ่งด้วยนะครับส่วนลีกฝรั่งเศสนะครับเอาหน้าทีมใหญ่เนี่ยอาริวมีไปเยือนแกลนมงฟุตตอนสี่ทุ่มแล้วก็ลียงเจอกับโมนาโกตอนตีสองก็น่าสนใจเหมือนกันอ่ะฟุตบอลให้เลือกเพียบครับแล้วก็มีพวกลีกรองนะเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยก็มีอยู่สิบคู่นะสำหรับคืนนี้ไล่ตั้งแต่ฟูลแลมเจอกับควีนพาร์คเรนเจอร์ตอนหกโมงครึ่งแล้วก็ยาวๆไปเลยนะฟุตบอลเพียบครับไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะ เรียกว่าโต้รุ่งนะฮะดูตั้งแต่ช่วงเย็นนะเลื่อยไปนะฮะช่วงค่ำช่วงดึกกลางดึกนะเลยกลางดึกไปถึงรุ่งเช้ามีแน่นอนนะครับเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนวันเสาร์ด้วยพรุ่งนี้วันอาทิตย์อ่ะเป็นวันหยุดก็น่าจะได้ติดตามฟุตบอลยาวๆนะครับส่วนทีเด็ดบวกสิบแน่นอนมีฝากอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับซึ่งคืนนี้ผมก็คงจะไปโฟกัสที่ช่วงประมาณสักกลางดึกก็แล้วกันนะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สุดท้ายนะครับไปดูกันหน่อยก็จะเป็นการเจอกันของเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีคู่นี้เลย น่าสนใจนะครับเพราะว่าเกมนี้คิกออฟห้าทุ่มครึ่งอ่ะทุกคนดูห้าทุ่มครึ่งก็ถือว่าเป็นเวลากำลังดีนะเบรนท์ฟอร์ดในบ้านนะครับเจอกับเชลซีเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่นะส่วนเชลซีนี่ก็เป็นจ่าฝูงในตอนนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเชลซีเหนือกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือต่อครึ่งลูกแล้ว rate จ่ายเต็มด้วย อีกหนึ่ง rate นะครับก็ยังเป็นเชลซีที่เหนือกว่าครึ่งควบลูก rate จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แล้วก็เชลซีนะครับต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งอันนี้ก็ต้องโอ้โห rate สูงไป อีกนิดนึงนะครับแต่ว่าจ่ายดีจ่ายเต็มนะครับก็ลูกควบลูกครึ่งก็ต้องยิงสองเม็ดนะถึงจะได้เฮแบบยิ้มกว้างๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคน เป็นสกอร์ยิงมากยิงน้อยสกอร์สูงต่ำเปิดออกมาตั้งหลักไว้ที่สองลูกครึ่งนะสกอร์สูงแล้วก็มีสองลูก ควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งควบสาม นะก็เปิดตั้งไว้นะครับเพื่อนๆมองว่าจะยิงกันเยอะหรือเปล่าสำหรับคู่นี้ลองพิจารณากัน ส่วนตรงนี้เนี่ยนะก็จะเป็นเชียร์เบรนท์ฟอร์ดชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ เชียร์เชลซีจ่าย หนึ่งจุดห้าห้า แล้วก็มุมเสมอเนี่ยมีจ่ายอยู่ที่ สามจุดหกห้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นสกอร์ที่จบเลขคี่เลขคู่เปิดเป็นทางเลือกด้วยนะเลขคี่ก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า เลขคู่ก็ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครึ่งแรกหน่อยนะครับครึ่งแรกเนี่ยก็มีเชลซีเหนือกว่านะครับต่อที่ปอนะครับต่อปอปอนะเสมอครบครึ่ง rate จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แล้วก็ตรงนี้ครับเชลซีต่อครึ่งลูกนะครับ rate จ่ายจ่ายเต็ม แล้วก็มุมเสมอเหมือนกันนะครับ rate เสมอก็มีเปิดเหมือนกันจ่ายฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจ่ายเต็มนะครับฝั่งเชลซีจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง แต่นี่คือครึ่งแรกนะครับทุกคน สี่สิบห้า นาทีแรกเท่านั้นส่วนสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกก็มีตั้งเอาไว้ครับหนึ่งประตูนี่สกอร์สูงหนึ่งประตูแล้วก็มีสกอร์สูงอยู่ที่ครึ่งควบลูกด้วยอันนี้จะต่ำลงมานิดนึงแล้วก็สกอร์สูงอยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง นะเปิดให้เป็นทางเลือกกับทุกคนนะครับส่วนตรงนี้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดชนะครึ่งแรกนะครับ หกจุดสองศูนย์ เชียร์เชลซี สองจุดสองสอง แล้วก็ถ้าเชียร์เสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองเก้า นี่คือแฮนดิแคป rate อัตราการต่อรองของคู่นี้ครับเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีนะครับทุกคน ทีนี้นะครับมาดูผลงานแล้วก็สถิติสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ มาดูฝั่งเจ้าบ้านอ่ะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เหลือเชื่อนะครับว่า เป็นน้องใหม่ก็จริงแต่ห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้เกมเดียวและที่สำคัญเนี่ย สี่เกมหลังเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับชนะวูฟ สองศูนย์ ชนะ ในลีกคัพเนี่ย เจ็ดศูนย์ น่าจะโอ๊กแฮมนะครับแล้วก็เสมอลิเวอร์พูลด้วยนะ สามสาม ในบ้านนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก่อนเบรกทีมชาติก็บุกชนะเวสต์แฮมได้ สองหนึ่ง นะฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนเชลซีเนี่ยนะครับพวกเขาก็ก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยก็มีชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง ก็คืนฟอร์มนะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีแพ้ยูเวนตุสแพ้แมนซิตี้อะไรแบบนี้แต่ก็ยังยังดีพอที่จะทำให้สถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้เป็นจ่าฝูงของตารางอ่ะทุกคนดูนี่ครับเชลซีเนี่ย เจ็ดนัดสิบหกแต้มส่วนเบรนท์ฟอร์ดเจ็ดนัดสิบสองแต้มนะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับเจ็ดนะครับก็เกาะกลุ่มอยู่นะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในกลุ่ม ด้านบนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะแล้วก็ผมเช็คฮูสกอร์นิดนึงนะฮะเพราะว่ามันต้องเช็คนะเพราะว่า มันหลังโปรแกรมทีมชาติเนี่ยเนี่ยอย่างเชลซีเขาก็คาดว่าลูกากูน่าจะลงแวร์เนอร์เมาส์พร้อมนะจอร์จินโยโควาซิชน่าจะพร้อมอะไรแบบเนี้ย นะครับเป็นฟอร์ดก็เป็นตัวเดิมๆนะตัวหลักๆก็อยู่กันค่อนข้างพร้อมเหมือนกันนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะอ่ะทีนี้นะครับจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาตั้งเอาไว้เนี่ยเป็นเชลซีบุกต่อหนึ่งลูกนะ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือบังคับต้องมีเม็ดที่สองนะถึงจะได้เฮ ผมมองว่าเชลซีอ่ะดีกว่าอยู่แล้ว นะครับดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นนะแล้วเล่นในบ้านเนี่ยสู้กับทีมใหญ่สนุกด้วยนะครับลิเวอร์พูลก็ มาชนะไม่ได้นะครับซึ่งผมว่าเชลซีอาจจะเหนื่อยนะอาจจะเหนื่อยแล้วยิ่งมันเป็นโปรแกรมหลังทีมชาติด้วยนะครับโทมัสทูเคิลอาจจะเน้นในเรื่องของผลการแข่งขันมากกว่านะครับไม่คงไม่ได้แบบจะไปเดินหน้าล่าแบบยิงกระจุยกระจายนะครับเรทตั้งไว้หนึ่งประตูผมมองว่าน่า ปันใจมาเชียร์ฝั่งเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดมากกว่าเต็มที่เชลซีแค่เฉือนครับแล้ว เผลอๆเนี่ยถ้าเกมมันอึดอัดอึดอัดนะครับ เชลซียังยิงไม่ได้เบรนท์ฟอร์ดยังเล่นอยู่ในเกมของตัวเองได้ยื้อไปเรื่อยๆเผลอๆนะครับเบรนท์ฟอร์ดมีดีที่จะแบ่งแต้มเชลซีได้ด้วยเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบของผมให้เลือกเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ